สวัสดีจ้าพี่น้อง จำได้ปะน้อนี่น้อง อีฉันเป็นหมอหน่อยจ้าชื่อหมอโอลีฟจ้า สิมาเปิดคลินิกถามคุณหมอไงเด้อค่ะเด้อคุณหมออังกอร์นะคะ
โอ้ยแม่โรงพยาบาลเพิ่นตั้งแล้วเหรอไปน้อนี่ โรงพยาบาลพ้นพิสัยนี่
หมอทีนี่
ไอ้
อันหมอ
คนไข่ขาเป็นเอียงมากนี่ค่ะ คนไข่เป็นเอียงมากเนาะ
อันบ่เห็นหุง
ตาบอดบ่
แม่ตาบอด
มา
เอา
มา
เดี๋ยว
คนไข่เชิญนางก่อนค่ะ
มึงบ่หูจักบอกว่ากูตาบอดมึงคือผ้ากูเรียนคักแท้อีผียำหนามึง
คนไข่เชิญนางก่อนค่ะเร็ว
โอ้
โอ้ เชิญนางก่อนนะครับคนไข่เด้อ
มึงอย่าเก่งกับกูเด้
เชิญนาง
สวยกว่านี้จะมีอีกไหม <laughs> อ้วนที่ไหนสวยไม่เบาเขาว่า <laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่
เอ้า
คุณหมอ
เป็นอย่างมาเนาะค่ะเนาะนี่โอ้
อัน จะถามชอดูค่ะเป็นแค่ผู้ช่วยจะชอหลอกค่ะ
นี่หาเนี่ยเป็นต่อปวดเทสูอ่ะเชิญ
อันสิว่ากับหมอใหญ่อย่างเดียวค่ะเป็นแค่ผู้ช่วยบ่มีสิทธิ์ถาม อันขออนุญาตนะคะ
ฮะ
อันให้ก่อนเลยค่ะ50 บาท
ให้ติปคุณหมอบอกค่ะ
เอาไปซื้อแฟบสักเสียนแล้วอีปอบข้อเหลืองไปแล้ว
โอ๊ย หาเอ้ย
สวัสดีค่ะน้องส้มปอยค่ะ
อ๋อ คนไข่ก็ได้เป็นตาตอดปวดเทสู
บักปอบนี่สมนังเหรียญอีหยังอยู่นี่
อ่ะเชิญนางก่อนนะคะเด้อ
ยับไปให้นางนั่นไม่ถอดจะนางแต่ผู้เดียวไหล
บักไหนอันกู
กูอยู่ทางพี่
มึงคือเก่งแท้
เอาคนหมอมันเป็นอีหยังนะ
วะ
มึงอย่าเล่นกับกูเด้
คนไข่คะ
เออ
โอ้ยบักปอบมึงเอ้ย
คนไข่คะนะพี่ค่ะ
ตาบอดแล้วยังเว่าใหญ่อยู่
สงบสติก็อาหารคนไข่สงบสติอารมณ์ก่อนนะคะเด้อโอ้ย
เฮ็ดดีหมอเฮ็ดดีเอาอีก
พามันมานั่งพี่คุณหมอมาพี่เห็นไหม
ฉีดยาให้ฉันตายเถิดหมอ
นี่นะสัว
นี่เป็นคำขอของคนไข้
คนไข่แมงมาเป็นตาตายเสีย
สวัสดีค่ะคนไข่ขาเป็นอีหยังมาเนาะนี่เนาะ
เป็นไผอีกเนาะ
อัน รู้สึกเจ็บคอ
อืม
มึงคือบ่อมยาอมมึงไม่อย่างโรงพยาบาล
รู้สึก เอาบักห้านี่ไหม
เชิญนางก่อนค่ะคนไข่เชิญนางก่อนค่ะ
รู้สึกเป็นไข้สูงสูงเอามันไข่สูงไหมคอยก็ต้องนั่งสูงสูงตัว
ไข่สูง โอ้ไข่สูงโอ้นางโอ้
นี่มันนี่สูงกว่านี้กันยอดบักพร้าวแล้วเด้อนางว่า
รู้สึกไข่สูงรู้สึก เห็นผู้ใดขี้ให้
แตงโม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 ลูกโตหวานหวานจะรับประทานถือบอกถูกใจแตงโมกินตลาดมากมายแตงโมกินตลาดมากมายแม่นตัว
เนี่ยเนาะมันเนี่ย
เอาจอดจอดจอดเอาจังหน่วยเนี่ยเอา
เอียงคือก๋วยเตี๋ยว
คนไข่ขาเป็นอย่างมาก
ไปยังอีก
ถาม
หน่อยเนาะ
บัดเนี่ย
หยัง
เป็นอย่างมากเลยค่ะ
แตงโมจักโลเนี่ยเอา
บอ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 
เดี๋ยวมึงตาบอดมึงเนี่ยบอกเห็นกูตาดีกูไปเอาเงินก่อน
แม่นหยังอีก
ใส่ละเงิน
ขอบคุณค่ะ หอมแก้มสีเสียม
เอาบาดนี่
ได้เลยค่ะ นางพร้อมแล้ว คุณเพีย หาแม่
หอมคัก
อันนี้น้องสมปอยค่ะแม่
อุ้ยขี้เดียด
ค่ะ โอ้หันใจก่อนว่าแต่คุณพี่อาบน้ำแล้วค่ะ นางอาบน้ำแล้วคุณพี่สีหอมหรือให้นางหอมพี่ค่ะ พี่สีหอมนางบ่ โอ้ พี่อย่าโอ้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 
เอา กูละขี้เดียดแทน
แม่นผัวผู้ใดแม่นผัวผู้ใดแม่นผัวผู้ใด มาหำใหญ่คักแท้
เอาละเอาละ
คนไข่ฉันหัวโหลก
หนู
โอ้ยเลยบ่สวยจัง
พอแล้ว
อยู่ใส่ล่ะเอาแต่40 บาทนึงตีค่าจูบไปใช้เหมือน
คนขายเชิญกันค่ะเลยโอ้
โอ้
สร้างเพิ่นถอ ใช่แหละคุณหมออยู่ใส่คุณหมอ
สวยไปเนี่ย
มึงเป็นหยังนี่กูถามนี่
ค่ะ
หันหนาไปพ่น
ค่ะ
หันดากไปหนัง
คุณหมอคะ
ค่ะ
ภาษาบาคลินิกเปิดจากโมงแค่
เปิด2 โมงจ้า
2 โมง
จ้า
แล้วบัดนี้หมอใหญ่เขาจักทุ่ม
2 ทุ่มจ้า
แม่บัดนี้
แม่มันนี่
แม่มึงบ่ปาน
กูไปก่อนเด้อ
มึงหยุด พูดออกไปก็ตีบัด
เอา นั่งโอ้
ศูนย์บ่พ่อเสียเวลาอีกไหมเนาะ
นั่ง
หันดากให้ผู้ชม
มาพ้นพิสัยกูจะเป็นยากแล้วยากซ่าขี่รถมาเฮากะบอกน้ำดีๆแหม่คนขับรถแม่จังใดจังบอกเป็นตานายแท้
คุณหมอไงค่ะใจเย็นๆค่ะ
ฉันบ่ท่านได้เครียดดอกร่องพิจารณาซอยสันให้ฉันสิเครียดบ่ ขี่รถมาแหมเฮาก็ถามเนาะเป็นจังไดซูเฟอร์ขับรถมุมโอ้ยสาวเดดำหำเหม็น
คุณหมอไงค่ะใจเย็นๆก่อนค่ะ
ฉันบ่ท่านได้เครียดดอกครับพิจารณาซอยสันให้สันสิเครียดบ่ ฉันขึ้นรถมาด้วยความปรารถนาดีของคุณหมอสวยๆยังสันสันก็เลยถามเป็นจังไดเนาะคุณพ่อขับรถมุมลูกมุมเต่าบ่ได้ขึ้นได้ค้ำบ่สันดอกจังไดจังว่าบ่ได้ขับดอกครับปกติเป็นผู้จัดการธนาคารพะนะ มาเมื่อนี้มาขับถือว่าขับให้หมาขี่ประสัน กุละสูดหลายข่อยก็ได้ว่าโอ้ยสุมือกับบ่ได้ขี่รถดอกค่ะสุมือยางเอามือนี้ถือว่าขี่ให้หมาขับข่อยก็ได้ว่าจังสี่ดอก
ฝ่าวแน่คนไข่นั่งรอเมื่อยแล้ว
มาพ่อกินมาเปิดคลินิกยังได้ยังพ่อหมานางเต็มสืบลืบอยู่
อ้าว
เอา
ทำไมคุณหมาบอกแบบนี้ล่ะครับหมอเอา
แม่สุเรียนมาใส่กระดอกกระเดียเถะ
มาหาหมาค่ะ
มีแต่ผู้ให้ตูสูตีซีอยู่
ป้า สมเหลือใจแท้
ฉันบอกหลายเทียแล้ว ฉันบอกหลายเทียแล้วบอกว่าจะฝ่าเปิดคลินิกบอกให้ปีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ฝ่าเปิดที่แตกอีหยัง เป็นหน่อยเป็นไรกับหูจักอาการเจ้าของอยู่ตัวมันแลนมาตายอย่างแต่คลินิก เหลียวเบิ้งนี่ก็เปิดคลินิกมาบ่มีดอกคนดีนะมีแต่คนไข่ ผู้จักว่าสูสิเจ็บสิเป็นไปยังสูจังมาซื้อยาพาราสแตกรัดไว้ บ่มีลูกบ่มีหลานติสูไปยังจังบ่ส่งไปเรียนหมอ
โอ้ยคุณหมอค่ะใจเย็นๆก่อนค่ะ
เหลียวเบิ้งเนี่ยเดี๋ยวนี่แหละฉันอยากสำเร็จจากกระลูอยู่ตัว หวยออนไลน์ในกระเป๋าฉันเต็มอยู่นี่ตรวจบ่ทันได้เบิดอยู่ คันว่าเมื่อวานนี่ตาบอดมาหาสันบ่มีเวลาเบิ้งให้สันเอาระบวงกิมใบสองหน่วยอยู่หลังคลินิกกันนะ ศูนย์คันว่าอีหนึ่งเหยียบน้ำแทง จักไปลองตายยังแต่เหยียบน้ำแทงสันอีข้านเบิ้งให้สันเอามีดผ้าไว้
อืม
สองขาหอยตอกตอนอยู่หลังคลินิกกันนะ คันว่าไทยพ่นปีใสมาออกลูกอีแม่เอ้ยแม่ไม่แม่ม่านไม่ออกลูกยากยากข่อยละนายหลายฉันบ่มีเวลาเบิ่งให้สะเล็กโกยตับโกยไตโกยใส่โกยพุ่งออกมาลืมต่อลูกเขาว่าเป็นตายค่าทองแม่เลยวุปนี่
ค่ะ
คุณหมอ
อีหยัง
ไผ่แย่งมึงเบาผู้เดียวเลยเนี่ยคุณหมอ
นั่งอยู่ซื่อ
ให้กูดังไปเกือกยุติหมอ
ฉันบ่รักษาดอกครับวันนี้ฉันยากเอากุญแจมาฉันสิล็อกแม่นตายกองกันเอเลค่าคลินิกอยู่นี่ละ
แม่มันนี่สู
ผ้าข่อยเมียนะอาม
เป็นหมอจากไหนก็ศูนย์แท้
เป็นกูมาเจอทางวะล่ะ
ผ้าข่อยเมียนะ
หยุดเขามาเราก็นั่งอยู่ซื่อไปเอาเก้าอี้ไหมคุณหมอนั่งดู
นั่งลงบักลา
นี่มันกูมาหาหมอกูมาตายเนาะ
อีฮานี่ก็ใช่แมนคือคนเป็นโปลิโอ เหลียวเบิ่งดู
เชิญนะคะคุณหมอ
มึงเป็นอีหยังนี่เป็นผู้ซอยหมอตี
เป็นผู้ช่วยหมอจ้า
เหลียวเบิ่งหน้ากวนซุ่มปันนุน คนแม่นะมาผู้ให้ผู้บาทอุพาโลแท้บอกคนไข่อีแรกบักแรกเขามาหาหมอ แห่งอารมณ์บดีอยู่
คนไข้คนแรกเชิญค่ะ ไป
คนไข่คนแหลกเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับหมอ
ว่ามันผัวพอซ้ำเศร้าให้คุณหมอบ่เนาะ
ยูพียูพี
ค่ะหมอจะคุณค่ะ
คือส่งสุดศูนย์แท้
โอ้ยไม่ได้สิกิมตาเนาะ เป็นอย่างมากละแน่เป็นน่ะนะ
เจ้าอย่าเพิ่งเดี๋ยวไอ้ลืมบท
นั่งลงดีๆเป็นอย่างมาแนวเป็นน่ะนะ
โอ้ยเป็นคนนี่ละ
รู้อยู่ว่าเป็นคนแค่เป็นหมามึงสิเกิดมาทั้งเวทีได้อยู่บ่
ไปตัดหญ้าค่ะ
ฉันว่ารักษาดอกกับกุญแจมาสันสิล็อกให้มันตายกองกันเอเดค่าคลินิกอยู่นี่ละหมอหน่อย
โอ้ย
คุณหมอ
ว่าจังไหน
สิถึงคิ้วข่อยตอนไหนเนี่ย
เป็นอย่างมา โอ้ยหนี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 
ผู้ใดแต่งหน้าไหม
เป็นอย่างอีกมึงมาหัวควันหนากูยังอีก โอ้ยบักคาเอ้ย แต่สองตามึงกับผู้หายมึงยังไปใส่มาอีกสี่ตาเนาะ
พี่ลีซอยนั่งแนนนั่งยานหมอ
ลืมมัดหมูกู
หนีไป ไปรับบัตรซ่องหารับยาซ่องเก้าไป
คือสิกูไปฮับไก่แท้กระเทือนให้คือไม่กูไปเวิร์กพอยต์โลด
เดี๋ยว ก่อนมึงจะเข้าไปขันมึงเข้าไปมึงไม่ได้เงินเดี๋ยวกูตาดีอีกแล้วกูเห็นเงิน
พูดละ
กูก็เห็นพ่อกูกัน
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ขวัญ
สมบัติสวย
ขอบคุณแม่จันและขอบคุณแม่ขวัญระยองแม่ออกคำยูริ
ขอบคุณ
นี่ละได้ยูได้กินน้ำแม่ออกคำยูรินี่ละ
กูนั่งอยู่นี่ละกูว่าเขาไปไงดอกคันนี้ได้ดีปันนี้
มาคนไข้ปักแรกอีเรียเขามาหาหมอ
คนไข้คนที่สองค่ะ
คนที่สอง
สันแห่งยากคือยังนี่
พี่ลีไปแม่ค่ะ หนูตี
เข้ามา
ตัวยานหมอแต่น้องจะสวบหนูเด้อ
เป็นประสาทมากเลย
ฉีดยาไปค่ะ
นั่งลงอะนะ เป็นยังล่ะแนวเป็นน่ะ
อันคือจังซีดอกค่ะ คุณหมอค่ะ
โอ้ยหนาอีปอบนี่มันคือปิดเพจเถอะเว้ย
จะมาไปเตรียมที่ไหนนะออกจะสวย
ปากมากวางเป็นตะดูดสวมเก้งแต่อีนี่แหม่
เอา
แล้วเบิ่งคิวดูนี่กูมันสะพานพระรามแปด หนามึงแพ้ยาสุดตินี่ โอ้ยผู้หายหายเนาะจะเป็นบ่สวงให้ผู้หายจังสี่ยางเขาพระเขาไปจะถวยป้นบูดเนาะพี่น้อง
คุณหมอกับเซเมนว่าดีครับเนาะบ้านอีสานบริจางรถดูสวมจ้างเทียกันย้อนว่าหนูนี่แหละค่ะ คุณหมอ
จ้า
คือว่าจังซีดอกหนูน่ะไปเหยียบต่อปอ
บอกกับหมอจะเว้ายอ
บ่ได้เว้าย่อเหยียบต่อปออีหลีค่ะคุณหมอ
เว้ากับหมอจะเว้ายอ
บ่ได้เว้าย่อเหยียบต่อปอ
ไปลองตายยังจะเหยียบตอปอ
แต่ยังว่าไปเหยียบต่อปอเพราะว่าไปตัดปอมาสะเน่ตัดปอก็เลยเหยียบต่อปอสะเน่
เศร้าเศร้าจะสลอ
เป็นอย่างค่ะคุณหมอ
คือผู้ให้แท้เนาะ
เอากับผู้ให้จังสีละกับดีก็หมอ
อย่าเว้าสลอต่อไปผู้ใดเว้าสลอกูจะเหยียบคอ เอาบัตรมาบอ
บอเอา ก็ยังว่าจะบอกสระอได้ยินบ่ค่ะคุณหมอ
รับบัตรส่องหารับยาส่องเก้าไป
มันสีพ่อบอละหมอ
ยาสอ
เอา
กูสิศูนย์ซะเนาะ
เอา
เตะปากซะบอ เว้าหยังสละอ อีผู้ให้เนาะ เหลียวเบิ่งหนาคือคนบ่พอ
เอา
หิหนีสันทอ กูสิศูนย์ซะเนาะ แม่มึงเอาผัวไม่สันบอ เหลียวเป็นนางน้ำคนบักบ่พอ
ขออนุญาตนะคะ เห็นบอกกูเลยบ่สวย
หมอเมียมันอย่างมาเว้าให้คนดีแท้
โอ้อีหนากอจอ สั่งเป็นแถนอ เหลียวเบิ่งหนาคือจังหมาบอ
เอา
เป็นตะตรวจปวดแทนอ โอ้อีสลอ สั่งผู้ให้แทนอ หนามันคือหมาบอ
กระสร้างผู้ให้
เร็วๆแทนอ
อย่าเว้าสลอ ต่อไปผู้ใดเว้าสลอกูจะเตะคอ
บ่ว่ากระดอ
เป็นอย่างมานอ
คนไข่กับเมยกระดอ
มาบักนี่เขามาหาหมอเป็นอย่างนี่
เก็บคอ
แกยังไงเอาสลอ เดี๋ยวสลอ
อันสวัสดีครับหมอ
จ้าเป็นอย่างมานอ
อันข่อยกันยังว่าเก็บคอ
แล้วคือบ่ซื้อยากินนอ
โอ้ยขอเสียเงินมาแต่ใส่เนาะ
เฝ้าฟ้าวตัวทอ คนอื่นเพิ่นล่อ
เดี๋ยว
คุณหมอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งดู ปาด ปากมันเป็นโรคกับพอสันบอ มาเตอแถนอ มึงสิยั่งบอ สงกรารสิฮอดบอนอ
แล้วมานำกูคักแต่เนาะวะ
เป็นอย่างมาเจ็บข้อสันบอ ยกมือขึ้นหมอสิตรวจชีพจร หันหน้าไปหาท่านผู้ชมหุ่นหมอสิค้ำชีพจรให้ อะ ชีพจรยังดีอยู่ ยกขึ้นอีกยักน้อยเร็วๆมาซอยในเปียงคนไข่นะนะ จับขึ้นสูงๆ หมอที่จับชีพจร
คุณหมอให้ฉันตรวจ เฮ้ยให้ฉันตรวจน้ำใดบ่เนาะ
ปาด <laughs> จับอีกสักรอบหมอจะให้ยาฟรี เป็นนางละอร่อยญี่ปุ่นเด้อคุณคนรอเอ้ยสแมนทำไงแต่นอ <laughs> อยากลองเบิ่งเด้อนอ นี่นะอีสลอ เป็นยังไหนอีนี่มึงมาหยังอยู่นี่
คุณหมอ
มาหยังตะนี่คือบ่เป็นโรงพยาบาลรักษาสัตว์มึงก็ไปหาปศุสัตว์ผุนอีปอบ
ปัดโถ
ปาดเดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
เป็นหยัง
<laughs> ปาดขันออกลูกกูจงน่องไปในเด้อคือสิแซบอยู่ดอก กูอยากอ้อมมันใส่ตะไคร้คือสิแซบ
อย่าปากดังเขาสิหูว่ากูท้อง
เป็นหยังมาเมื่อนี้
คุณหมอกลุ่มใจแห้ง
กลุ่มใจอีหยังคะ
บอกกล้าบอกคุณพ่อคุณแม่ยานเพิ่นหูว่าอีฉัน มีลูก
โอ้ อีปอบเอ้ย กูสอบมาอีกแบบนึงมึงบอกแบบนึงบอกจังสีกูจีพี่มุกเล่นตี ท้องฉันว่า
ท้องสรุปกับท้องกันแหละ
ปาด ปาด ไปเฮ็ดท่าใดนี่จะคอยป้อยเด็กน้อยถือกระสอบเรียนเขาไปอยู่ในท้อง
มันก็หลายทางแหละคุณหมอ
ปาดหันข้างดู ขันออกมากูขอโตหนึ่งเด้อ
เว้ย
เอาโตลีดกันกัน
คนเดี๋ยวมันเป็นกระต่ายน้อย เงียบเพิ่งหัว
บอกแล้ว
ว่าอย่าง
มึงอย่านอนทับลูกเจ้าของตายเด้อ
บอนอนดอก
สิมาออกลูกไปยังจะมาไปออกน้ำพ่น
บออีฉันนะกลุ้มใจ
กลุ่มใจอีหยังคะ
ว่าสิเอาออกดอกคุณหมอ
อุ้ยมันผิดกฎหมายได้อค่ะสิมาออกนี่บอกผัวมึงเสียเลี้ยงเลี้ยงนี่บอ
ว้าย
แล้วคือโอดอัวแถนอ
เป็นแต่เมื่อยกระดอ
เป็นอย่างคุณพ่อ
อย่าไป
เจ้าอยากรับผิดชอบอีนี่บอ เอาบ่นี่ มากบ่แบบนี้
มาเป็นผัวข่อยนอ
สิเอาเด็กน้อยออกสันทอ
กลุ้มใจ แมนคุณหมอ
โอ้ยสันบ่เฮ็ดดอกค่ะมันผิดศีลธรรมเป็นคุณหมอยังสันเฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะเลี้ยงเอาเด็กน้อยมันผิดกฎหมายค่ะ
คุณหมอคุณหมอสิเอาทอใดกระเป๋ามาเลย
โอ้ย อันก็แล้วแต่คนไข้สิให้ค่ะ
คุณหมอเมามาเลย
แล้วแต่คนไข้สิให้ค่ะ
เว้ามาเลย
อย่าให้หมอบอกเถอะแล้วแต่คนไข้สิให้ค่ะ
เว้ามา
โอ้ยเป็นอย่างคุณพ่อ เจ้าสิพาตัดบ่ ว่าจังไหนบอกมาดู
เพลงนะครับขอเพลงนะครับ
เพลงกะสิให้ร้องอยู่ใจเย็นๆช่วงนี้มันช่วงตลก
ขอเพลงไอ้พวกเขานะครับ
โอเคไปนั่งทาขั้นเฝ้ากับเปิด
ได้เลยค่ะ
YouTube รอนะคุณพ่อ
เพลงมักผัวเขาได้จักบาทค่ะ
ไปนั่งก่อน
อย่าขอเพลงนี่สิบอกอีนี่กระโดดทับเจ้าได้นี่
อยู่ซื่อๆ
เห็นใจฉันบางว่างไหมสักวันขอเวลาให้ฉันบ้างได้ไหม แวบมาเยี่ยมยืน
พอแล้ว พอแล้ว
เอาซ้ำนั่นละบ่ได้เงินดอก
ซ้ำนั่นแหละ ติดกับบ่ให้
อย่าไปเต้นใส่เผือนคุณพ่อ เดี๋ยวเบิ่งดูโอ้ยอีหามึงเอ้ย จะว่าจังไหนเนาะจะว่ายางตายออกมุกกูก็คือพ่ออยู่บันยางตายอีนี่คือออกผู้เดียว
กูฮ้อนเร็วๆ
สิทำหมันมาสันเถาะ
แมน
สิพาตัดเด็กน้อยออก
แมน
ขั้นสันไปนอนคุณหมอสิพาตัดให้
นอนใส่คุณหมอ
นอนลงนี่ล่ะค่ะ เอา
เอา
อยู่น้ำกันบักหลายคนก็เลยแต่อีผู้ให้ผู้เดียวบัดนี้
เรามาของแปลก
คุณพ่อแล้วมาค้นปากไงต้นนั้นน่ะ
อ๋ออ๋อใช่นะคะผู้ชายลวนลามหนู โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวแต่ลกมือเนี่ยเปียงเปียงเปียงโต
ใช่เป็น
เอาผ้าตายผ้าหายเว้า
โอ้ย
แนวหลงหมักเมียเขา
เป็นยัง
มาดุกเอา ในใจ
เมื่อคืนลังบาทบอกมึง กูละตื่นเหมือน
สิขึ้นตะละบาดกันเลยเนาะนอนลงอีนี่นอนลงไป ปาด
คุณหมออีสางมันคือยิ้ม
จ้า <laughs> วาย คนไข่
อยู่ดีๆ
เด็กหน่อยมันขึ้นเรียบ
หัวมันก็โผล่ไว้แท้
ค่อยกูสิออกอีหลีสิ้นจัง
อีกแล้ว
หามึง
มาพี่ค่ะ
กูไม่ได้ใส่หยังเลยนี่
ปาด เด็กหน่อยมันขึ้นแลบลิ้นใส่ฉัน
หัวมาดำเดี๋ยวคุณหมอ
อีเดว่าของกูหัวดำ
คนไข้เอามีดกรรไกรให้หมอได้เร็ว
อีก 20 บาท
ผมปงเร็วครับลูกก็ได้
หมอที่ตัดผมไฟหลับหัวหลาน
คุณหมอ สงสัยสันสิบได้กลับขอนแก่นน้ำละล่ะค่ะ
เบากูรักษาแผลมันดอกกูเลิกพอดีแล้ว ใครหีมันออก
เฝ้าเหตุเร็วๆ
ยังก่อคุณหมอ
กูมารักษาแล้วกูขี้เกียจ
อ้าว กลับมารับผิดชอบเลย
เอา
ไปใส่คุณหมอ
อีวันมันเป็นหยัง เร็วบัดนี้พ่อแม่เอ๋ยเอาแม่ไม่ได้เสียคืนพร้อมกันจะคืนมา
เราลุกพ่อตายพ่อไอ้บ่
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจจากแม่แม่พี่ๆที่มอบให้นะคะขอบคุณโอ้
พรุ่งนี้ละเจ้าสิเข้าแต่งงาน ส่วนอายเป็นมือสังหาร
สิลงไปกับลงขาดหนูเสียเอาเงินก่อน ได้อีกจักบาทครับคุณเพีย เท่าไหร่เนาะฟังแล้วเนี่ยผู้ใหญ่บ้านสีดาข้อคอย เร็วเนี่ยคอยอุตส่าห์นอกใจผู้ใหญ่บ้านมาหาเจ้าเลยนะเนี่ย ค่ะ คนขึ้นอะไร คุณพี่คะอย่าไปทวงมันอันนี้สาขาย่อยนะคะอยากเบิ่งสาขารักบ่ โอ้ยเร็วๆเนี่ย1 2 3ขอบคุณค่ะ ขอนำภาพพ่อแม่